สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่เพ็ญ ไอ้สวนหญ้าแม่เพ็ญพ่อมากะสิมาอัพหญ้าเดชท้ายเขื่อนให้เบิ่งจังหน่อยเนาะค่ะเนาะ นี่เห็นบ่พี่น้อง ไอ้แต่ก่อนก็บอกแล้วว่าข้อดีข้อเสียมันคือ เฮาได้เกี่ยวแล้วเฮาได้สับเนาะค่ะเนาะข้อดีคือมันได้ปริมาณหลาย แล้วก็ข้อเสียคือมันได้เฮ็ดหลายเทื่อเฮาเกี่ยวแล้วเฮาก็ต้องไปสับให้งัวจังสิได้งัวอีกเนาะค่ะเนาะ บาดนี้แม่เพ็ญนี่สิมา ไออัปเดตให้ลูกค้าเบิ่งค่ะ มาสังเกตเบิ่งแล้วท้ายเขื่อนมันเป็นดอกไหมค่ะตามฤดูเด้ค่ะเห็นบ่พี่น้องอันนี้เป็นตอสองเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ตอสองที่แม่จงไว้ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง ประมาณ4 เมตรกว่าอยู่ดอกค่ะพี่น้อง มันออกดอกแม่พี่น้องเนี่ยเห็นบ่ตอสองเนี่ยพี่น้อง อันนี้คือเฮาจงไว้โดยที่เฮาบ่ตัดแม่ค่ะสิตัดไว้เฮ็ดจงไว้เฮ็ดพันธุ์แม่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ ไอ้นี่คือตอสองค่ะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มันฮอดฤดูมันสิเป็นดอกแม่ค่ะท้ายเขื่อนเห็นบ่พี่น้อง มันสิเป็นฤดูกาลของพร้อมกันเลยกับข้าวเฮาแม่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่อันนี้มันเป็นตอสองเลยค่ะพี่น้อง ตอสองมันสิอยู่ประมาณนี้ล่ะค่ะที่จงไว้เอาแนวคือตอนนี้แม่บ่ตัดนี่คือตอสอง แล้วก็สิพามาเบิ่งตอสอง ตอสองที่มันเริ่มขึ้นแม่ค่ะพี่น้องเด้อ เสเบิ่งตอสองเด้อค่ะเนาะ มันสิเป็น ระยะ เห็นบ่ค่ะตอสอง นี่ค่ะตอสอง อันนี้บ่ทันได้ยาวแต่ว่าบ่ทันได้มีดอกค่ะพี่น้องเห็นบ่ ตอสองนอหลายหลายพี่น้องประมาณ30-40ต้นที่ดอกค่ะ หลายกว่าเก่าแล้วบาดนี้ต้นมันก็สิน้อยลงกว่าเก่าเด้ค่ะเพราะว่ามันที มันเกิดหลายแม่พี่น้องมันสิบ่ใหญ่คือต่อแรกเด้พี่น้อง นี่ล่ะค่ะนี่ เห็นบ่พี่น้อง ประมาณเงานี่สิประมาณ40หรือ50อยู่ดอกพี่น้อง ท้ายเขื่อนแต่ว่าลำมันก็สิน้อยลงแม่พี่น้องแต่ว่าเฮามาสังเกตเบิ่งตอสองมันก็สิอยากซัดดอกคือกันที่พี่น้องเพราะว่าฮอดฤดูมันเห็นบ่พี่น้อง สิอัน มันก็สิซัดดอกไหมค่ะ แต่ว่าบ่ต้องตกใจเด้อค่ะพี่น้องจากประสบการณ์จริงมาจากสวนพ่อมาแม่เพ็ญนี่ สิทายย่างให้เบิ่ง นี่เป็นตอสอง ตอนเกี่ยวตอสองมันก็สิอยู่ลักษณะนี่แหละค่ะมันสิมีดอกปนแน่ แล้วก็บ่ดอกแน่ปนกันไหมค่ะ แต่ว่าเฮาเกี่ยวแล้วเฮามาเบิ่งตอที่สามพี่น้อง เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งตอที่สามเห็นบ่พี่น้อง ตอนเฮาเกี่ยวนี่มันสิมีดอกไหมค่ะมีดอกผสมกันคือเบิ่งเมื่อกี้นี่แหละค่ะแล้วก็มาเบิ่งตอนมันขึ้นตอที่สามค่ะพี่น้องเห็นบ่พี่น้อง เนี่ย ตอที่สามเพิ่นเขาก็เริ่มขึ้นได้ประมาณ50 เซนพี่น้อง เดี๋ยวสิย่างให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เนี่ยเห็นบ่ค่ะ อันนี้คือท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิทเด้อค่ะนี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่คือตอที่สามเนี่ยพี่น้องนี่มันขึ้น ทั้งที่เฮาเกี่ยวตอนที่มันมีดอกแซมกันไหมค่ะพี่น้อง เห็นบ่ นี่ เวลาเกี่ยวออกมาแล้วมันก็สิเป็นสภาพนี่แหละค่ะ มันสิแตกกอออกมาคือเก่า เห็นบ่พี่น้อง ถึงแม้ว่ามันสิเป็นดอก แต่ว่าเฮาเกี่ยวตอที่สามไป มันก็ขึ้นมางามคือเก่าแม่พี่น้อง แตกกอคือเก่าพี่น้อง นี่แหละค่ะ นี่คือตอที่สามค่ะ และสิพาย่างไปเบิ่งตอที่สองอีกที่บ่ทันเกี่ยวพี่น้อง นี่เห็นบ่พี่น้อง อันนี้คือตอที่สอง ก็มีดอกแซมคือกันพี่น้อง เป็นดอกแน่บ่ดอกแน่เห็นบ่พี่น้อง อันนี้คือตอสองที่บ่ทันได้เกี่ยว นี่พี่น้อง เพราะว่ามันสิเป็นดอกตามฤดูกาลค่ะ สังเกตเบิ่ง สิต้นน้อยต้นใหญ่ก็ซ่าง แต่ว่าบ่ต้องตกใจพี่น้อง เวลาเฮาเกี่ยวแล้ว ตอที่สามก็คือให้เบิ่งเมื่อกี้นี่แหละค่ะ มันก็สิโป่งขึ้นมา เห็นบ่ค่ะพี่น้อง มันสิมีดอกแซมไหมค่ะ พี่น้องย่างเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่เป็นตอที่สอง ตอที่สองที่ยังบ่ทันได้ยืดยาวปานใดพี่น้อง ประมาณ 2 เมตรกว่า เห็นบ่พี่น้อง แต่ว่ามันก็มีดอกแซมคือกันค่ะ ตอสองนี่มันสิลำบ่ใหญ่ท่อตอแรกเด้พี่น้อง เพราะว่าหยัง หน่อมันหลายกว่าเก่าแม่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ นี่คือตอสองค่ะ อันเดินนี่เกี่ยวไปแล้วค่ะ ตอสอง คือรอตอสามสิขึ้น นี่เห็นบ่พี่น้อง เฮาเกี่ยว เฮาบ่ทันได้เกี่ยวตัวนี้ อันนี้คือตอที่สอง แต่ว่ามันก็เป็นฤดูกาลของมัน มันกำลังเริ่มออกดอกตัวนี้พี่น้อง แต่ว่าตอที่สองที่บ่ได้เกี่ยวสิจ่งไว้เฮ็ดพันธุ์ต่อน่ะ คือมันสิดอกหลายกว่านี้แม่พี่น้อง อันนี้มันเป็นตอสองที่เฮาตัดทีหลังแม่ค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง เป็นดอกกะกิ่ง แต่ว่าหันมาเบิ่งตอนตอสามพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง เวลาเฮาเกี่ยวแล้ว ปกติมันสิเป็นตอสองที่ออกดอกผสมกันอยู่กับบ่ทันออกดอกเนี่ยค่ะ เห็นบ่พี่น้อง เวลาเฮาเกี่ยวแล้วปุ๊บ มันก็สิแตกออกมาจั่งซี้คือเก่าพี่น้อง เห็นบ่ อันนี้สิขึ้นอยู่ประมาณ 20 เซนพี่น้อง รอบนี้ หม่องนี้คือตัดบ่ทันโดนพี่น้อง ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละค่ะตัด เห็นบ่ค่ะกำลังเริ่มปรุงขึ้นมางาม ระหว่างนี้สิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งเนาะค่ะ ระหว่างนรกจักรพรรดิ กับท้ายเขื่อนมันสิแตกต่างกันจังไดเนาะค่ะเนาะ อันนี้เบิ่งท้ายเขื่อนไปก่อนเนาะค่ะเนาะ แม่นพี่น้องปลูกไปแล้วก็บ่ต้องตกใจเด้อค่ะระยะสิออกดอกแม่นสิน้อยสิใหญ่มันก็ออกดอกแม่พี่น้องแต่ว่าขันพ่อเกี่ยวเฮาก็เกี่ยวเดี๋ยวมันก็แตกขึ้นมาใหม่ เพราะว่ามันมีต่อเก่าอยู่แล้วแม่พี่น้อง มันสิไปตามฤดูกาลสังเกตเบิงเพราะว่าแม่กับเฮาก็เริ่มปีนี้แม่ค่ะเฮาก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ไอ้ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิสค่ะก็เลย ถ่ายรูปอัปเดตมาให้พี่น้องเบิงจังซี่ล่ะค่ะ ได้แม่สิพาย่างไปเบิงไทยโอ้ไอ้นรกจักรพรรดิเนาะค่ะเนาะว่ามันสิแตกต่างกันจังได เดี๋ยวพาย่างไปเบิงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง อันนี้คือนรกจักรพรรดิค่ะ ข้อแตกต่างที่เคยไอ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งก็คือ มันสิบ่แตกกอหลายคือท้ายเขื่อนเนาะค่ะเนาะนรกจักรพรรดิก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะอันนี้คือเป็นต่อสองต่อสองนี่ก็ประมาณ4 เมตรค่ะ แต่ว่าบ่ทันเห็นดอกเด้พี่น้องความแตกต่างต่อสอง4 เมตร บ่ทันเห็นดอกค่ะนรกจักรพรรดิ ไอ้ความแตกกอนี่คือบ่แตกทอท้ายเขื่อนแต่ว่าการซัดดอกนี่มันสิซ่าไหมค่ะซ่ากว่าท้ายเขื่อนค่ะเห็นบ่พี่น้อง เนี่ย4 เมตร5 เมตรแล้วค่ะนี่แต่ว่าบ่เห็นดอกไหมพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ มันสิแตกต่างกันไหมค่ะ มันผิดกันจะคือว่า นรกจักรพรรดิสิบ่แตกกอดีคือจังท้ายเขื่อนไหมค่ะแต่ว่าผลดีความดีคือว่ามันบ่ทันได้ซัดดอกไว้คือท้ายเขื่อนไหมค่ะเห็นบ่พี่น้อง ก็สิอยู่ประมาณนี้เห็นบ่ค่ะ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งด้วยค่ะอันนี้คือนรกจักรพรรดิค่ะ เห็นบ่ค่ะมันมีสิมีต้นแม่ขึ้นก่อนแล้วก็สิค่อยแตกกอขึ้นมาแทงนอขึ้นมา มันสิแตกต่างกันกับท้ายเขื่อน แต่ว่าความดอกนี่สิบ่ซัดดอกไว้ปานท้ายเขื่อนแม่พี่น้อง ว่าง่ายๆ เห็นบ่ค่ะ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งท้ายเขื่อนต่อสองค่ะที่ตัดที่หลัง เปรียบเทียบใส่กัน นรกจักรพรรดิยังบ่เห็นดอกค่ะ 3-4 เมตร 5 เมตรบ่เห็นดอกค่ะ ตอที่สองนี่แหละค่ะ แต่ว่าก็กรอบดีเด้พี่น้อง นรกจักรพรรดิถึงแม้ว่ามันสิบ่แตกกอดี มันก็มีข้อดีคือว่ามันสิกรอบดี แล้วก็ออกดอกช้ากว่าท้ายเขื่อนแหมพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ แล้วก็หันมาเบิ่งท้ายเขื่อนตอที่สองค่ะ ที่ตัดทีหลังเห็นบ่พี่น้อง อันนี้คือบ่ทันซัดดอกพี่น้อง ตอสองเห็นบ่ค่ะ หน่อบักหลายเลยเด้พี่น้อง อันนี้คือตอสองค่ะ ท้ายเขื่อน มันยังโอวะยังอ่อนอยู่ค่ะ นี่บ่ทันได้ซัดดอก มันสิอยู่กับการเฮาตัดแหมค่ะ ตัดไว ซัดขึ้นมันก็สิเป็นดอกก่อน อันนี้ตัดรุ่น มันก็สิงามสิอัว เห็นบ่พี่น้อง นี่ละ อันนี้ก็คือตอสอง จังใดกะพ่อมาแม่เพ็ญ สวนพ่อมาแม่เพ็ญก็ขอฝากแหน่เด้อค่ะเด้อ ผู้ใดสนใจพันธุ์หญ้าท้ายเขื่อนซุปเปอร์ริชแล้วกะนรกจักรพรรดิก็ยังมีปันพี่น้องอยู่เด้อค่ะเด้อ คันผู้ใดสนใจก็แจ้งโทรมาเด้อค่ะเด้อ จังใดมื้อนี้ก็ขออัปเดตแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจังใดแม่ก็สิคอยอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ว่านรกจักรพรรดิกับท้ายเขื่อนมันแตกต่างกันจังใด ข้อดีสรุปง่ายๆ คือว่าข้อดีเนาะค่ะเนาะ ข้อดีของท้ายเขื่อนซุปเปอร์ริชนี่คือมันแตกกอดี แล้วก็อ่อน แล้วก็อัว แล้วอีกอย่างนรกจักรพรรดินี่ มันบ่แตกกอหลายก็จริงอยู่ค่ะ แต่ว่าการออกดอกมันสิล่าช้า ล่าช้ากว่าไอ้ท้ายเขื่อนค่ะ แล้วมันก็กรอบปอดีอยู่เด้ค่ะ การที่เฮาสับให้งัวนี่สังเกตเบิ่ง ท้ายเขื่อนนี่อัวอ่อน แต่ว่านรกจักรพรรดินี่มันสิเป็นแบบกรอบเปาะแหมค่ะ เวลาสับให้งัวนี่มันสิกรอบ กรอบดีค่ะ มันก็สิมีดีคนละอย่างแหมค่ะ พี่น้อง ถ้าเฮาปลูกอันใดก็คือ มันก็สิมีผลดีสู่ทางนั่นแหละค่ะ คือปริมาณของมันสิได้หลายกว่าหญ้าอื่น ปลูกหน่อยก็ได้หลาย คือความสูงของมันค่ะ ปลูกน้อยๆ ถ้างัวเฮาบ่หลายโต เฮาก็คุ้มค่ากินนะคะ อันนี้แม่เพ็ญกับพ่อมาก็ปลูกประมาณไร่กว่าๆนี่ล่ะค่ะ บ่พอ 2 ไร่ดอก เพราะว่าได้พันธุ์หญ้ามา 4,500 ท่อนเนาะค่ะ ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่เด้พี่น้อง ตามที่ประสบการณ์จริงมา คุ้มค่าอีหลีค่ะ ทั้งให้งัวเฮากินแหมค่ะ งัวนี่มี 12 ตัวเด้ค่ะ ตะกี้ ควายสองตัว บาดนี้ก็แบ่งให้ลูกไปตัวหนึ่ง แล้วก็ขายตัวหนึ่งเหลืองัว 10 ตัว ควาย 12 ตัว แล้วก็เกี่ยววนไปวนมาเด้พี่น้อง แม่ค้าก็อยู่ในนี่เลยค่ะ ไร่กว่านี่ ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่ค่ะ จั่งใดก็ฝากมือใหม่ในเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดสนใจว่าก่อนสิปลูกหญ้าก็อยากแนะนำ หนึ่ง ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ริช แล้วก็นรกจักรพรรดินี่แหละค่ะ คือปลูกหน่อยได้จำนวนหลาย สอง แพงโกลาเนาะค่ะเนาะ พวกแพงโกลานี่มันสิแบบว่าบ่ได้สับได้สี ตัดให้ เครื่องตัดหญ้าเฮาตัดแล้วก็ให้งัวเลย มันสิดีคนละอย่างค่ะ แพงโกลาน่ะสิใช้ปริมาณ ใช้ที่หลายกว่าซุปเปอร์ริช แล้วก็นรกจักรพรรดิแม่ค่ะ เว้าง่ายๆ มันสิดีคนละอย่างค่ะ แม่น ถ้าจั่งใดก็ขอฝากพี่น้องในเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดสนใจเกี่ยวกับพันธุ์หญ้าซุปเปอร์ริช แล้วก็นรกจักรพรรดิเนาะค่ะ แล้วก็พวกไอ้แพงโกลาแม่ค่ะ ก็ลองติดตามอยู่ช่องของนายเลิศ Channel เด้อค่ะเด้อ มันสิมีวิธีปลูก วิธีตัด วิธีหยังมีอยู่ค่ะ เพราะว่าแม่นี่สิอัปเดตให้นายเลิศ Channel นี่ลงยูทูบให้พี่น้องเฮาเบิ่งอยู่ค่ะ ผู้ใดเริ่มปลูก ปลูกบ่เป็นจั่งซี้ ก็เบิ่งไปนำกัน บอกให้กันเบิ่งแม่ค่ะพี่น้อง คือเฮามีประสบการณ์หยัง แม่ก็สิมาอธิบายให้ผู้บ่ทันเคยปลูกนี่ คือประสบการณ์ของแม่นี่ล่ะ ให้หมู่เบิ่ง ถ้าผู้ใดคิดอยากลองอยากปลูกคือแม่เบิ่ง จั่งใดก็ฝากไว้นี่เด้อค่ะเด้อ สวนพ่อเม็นเพ็ญแม่พ่อมาก็ได้ ผู้ใดสนใจพันธุ์หญ้าก็ยังมีพอแบ่งปันให้พี่น้องอยู่เด้อค่ะเด้อ นรกจักรพรรดิท้ายเขื่อน แล้วก็แพงโกลาก็ยังพอมีแบ่งปันให้พี่น้องอยู่ค่ะ จั่งใดมื้อนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้สิขออัปเดตส่ำนี้ซะก่อนค่ะ หวัดดีค่ะ